เนี่ยคนว่าซื้อแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้เนี่ย มันจะมีตังวางเต็มเลยนะ แต่ตรงอื่นก็มีไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ ยิงไว้ เพื่อเร็วๆปัง แล้วก็แทงไปด้วยลูกปืนปืนรัวๆ อย่าเลี้ยงสิ อ้าอ้าจะตายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนยังไม่ได้เล่นเลยขอขอหน่อย สวัสดีครับวันนี้ทุกคนเราก็อยู่กับผมอีกแล้วครับวันนี้เราอยู่ในเกมเกม รถไฟผีนะครับทุกคนเกมดีเกมเดิมนะครับทุกคนวันนี้เราจะมา รีวิวรถไฟที่ผมซื้อเมื่อคลิปที่แล้วแล้วผมเพราะผมใช้แค่ ไม่กี่วินะเดี๋ยวเราจะไปสู้กับเจ้าผีรถไฟกันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปเล่นทีนะเพราะเราเพื่อนเล่นกันอยู่ทุกคน รอแป๊บหนึ่ง พอคนเราก็เข้ามาแล้วทุกคนตอนนี้ เราต้องไปเก็บปืนก่อนนะครับตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้วผมก็จะชนะเจ้าเจ้าผีรถไฟได้นะทุกคนแล้วก็ฟาร์มตังค์ไปด้วยวันนี้ แต่ประตูไม่ได้เปิดวะเนี่ย เปิดสิเออไม่ใช่เปิดวะเนี่ยโอเคเปิดเก็บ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  เราต้องชนะให้ได้นะครับเพราะเวลาเวลามันจะหมดเนี่ยผมชอบไปตายกับผีตลอดเลยเพราะผมผมไปห้าวกับผีนะคุณแล้วเป็นก็ข่าวตายอยู่ดีเออ โดดเล่นเลยทุกคน อย่างเงี้ยรถไฟมาแล้ว โอ้ย นี่ ยิงไม่โดนนะ โอ้ยอย่าหลับสิจุกจุกทำไม เน็ตกูไม่ค่อยดีทุกคน โอ้ยิงบนฟ้าเลย เฮ้ยอย่ายิงสิ ปัง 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 หมดแม็กแล้วไหมนะ ปังปังปังนี่เขายิงสีด้านลวดลวด ตามไปหามันอุ้ย เอ้ยตกพื้นนะ เออตามเลยคนมามันไป มันไม่แค่กามปูคน ปัง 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 เออลูกศูนย์ผมหมดแล้วอ่ะ หมดไม่เป็นไรผมยังมีปืนรัวอยู่ นี่ ก็มาดิครับ ไปไปแล้ว ชนะแน่นอนไปไหนเนี่ย เฮ้ย กูคนเลยเปล่า ใครบินมาน่ะ มันก็ผีก็มาดิโอ้ อ๋อคือเจ็บหนัก ก็มาดิเออยิงมาเลยยิงรัวยิงมารัว โอ้โอ้โอ้ตายแน่ตายแน่ อย่าผลักมานะถ้าผลักตายเลย โคตรตึงเลยเออ ผีเออเอออะ เออต้องรออีกใหม่ใช่ไหมเนี่ยทุกคนโอ้โหจะนานตอนไหนเนี่ยผมชอบซุ่มซ่ามเนี่ย ผมต้องเปลี่ยนรถไฟจริงๆแล้วเนี่ยเออไม่เปลี่ยนดีกว่าเพราะเรา บอกแล้วไงว่าเราจะใช้รถไฟคันนั้นเพื่อฆ่าเจ้าผีแมงมุมนะ เดี๋ยวเราไปอีกแล้วทุกคนเพราะมันตายอีกแล้วอ่ะตายเรื่อยๆเลยเนี่ย เออ เน็ตก็ไม่ดีนะนี่ ต้องรออยู่ใช่ไหมเนี่ย ถ้าอยากได้ตังค์เยอะๆแบบนี้คนว่าซื้อแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้เนี่ย มันจะมีตังค์วางเต็มเลยนะ แต่ตรงอื่นก็มีไม่ใช่มีแต่แค่ตรงนี้ ยิงไว้ เกิดเร็วๆปัง แล้วก็แทงไปด้วยลูกศูนย์ปืนรัวๆ โอ้ยอย่าเล็งสิ อ้าอ้าจะตายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนยังไม่ได้เล่นเลยขอขอหน่อย โอ้ ทันยา เฮ้ยอย่าไล่ตามนะ กูตามไม่ติดเลย โอเคไม่ตามคนอื่นแล้ว จับตังก่อน เพื่อนล่อมาแล้วเนี่ยอย่าเดี๋ยวก่อน ใจเย็นวัยรุ่น โอ้โหเป็นรูโบเลยมันทำเนี่ยคนเป็นรูโบอย่างนี้นี่ โอ้ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเร็ว อย่า อย่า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  กระหน่ำยิงทำไมทุกคน โอ้ยดีดเกินมึงยังดีดเลยคน โอเคไปแล้วไปแล้ว ลูกฝุ่นขังให้ลูกฝุ่นเนี่ย ข้างหายากทุกคน เพื่อนเอาไปหมดแล้วอ่ะ เพื่อนเราจะลูกฝุ่นแบบเปลืองหน่อยนะ เราต้องเก็บบ้าง ไม่มี เห็นหรือเปล่าคน อะไรอย่างนั้น เฮ้ย วางนี่เลยวะ เอาดีโหลลงสุด นี่ เออคือติดหลังเลย หนีก่อนทุกคน นี่สัวมันงัด เออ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  เออหมดเวลาพอดีเลยเนี่ย อันทุกคนนี้เราก็เข้ามาในเกมนี้นะครับตอนนี้ผมจะไม่ตายอีกแล้วเมื่อกี้ผมตายซุ่มซ่ามมาเลยโดนตกโดนตกรางทุกคน มันระวังตัว ซื้อมีของอะไรกินหรือเปล่า ได้เห็นอะไรบางอย่างนั่นน่ะ เออเฮ้ยว้าไปไหนเลย ป้ามีข้างหน้าหน่อยดิ เออโห โว้ย อย่าบอกว่าอีกแล้วใช่ไหมเออ
ยังไงเนี่ยโอ้ยขอจบคลิปกันทุกคนผมขอจบคลิปเพียงนี้ครับขอบคุณทุกคนเข้ามาได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับทุกคน